ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลุ่มน้ำและแม่น้ำหลักๆเหล่านี้ค่ะย่อมส่งผลกระทบต่อผู้คนเกือบทั้งภูมิภาคอีสานแต่จะได้รับผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันออกไปตามอาชีพวิถีชีวิตและบริบทของชุมชนต่างๆนะคะ จุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมลุ่มน้ำชีตอนล่างเครือข่ายชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธรเขาศึกษาเรื่องผลกระทบนี่แหละค่ะยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากเขื่อนยโสธรพนมไพรซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการขอรับค่าชดเชยเยียวยาค่ะ
แม่น้ำชีนี่เนาะมันเป็นสายน้ำธรรมชาติที่พี่น้องเขาเพิ่งพาอาศัยมัน ถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาอยู่แถวนี้ถามว่าเจ้ามาอยู่ย้อนหยังย้อนออนซ่อนปลาหลาย
แต่ก่อนนี่บ่มีฝายนี่ คือน้ำมาปุ๊บน้ำก็สิอยู่ในร่องน้ำแค่นั้น น้ำอยู่ในร่องน้ำแต่ก็ทำมาหากินได้บ่มีไผหวงห้าม แต่ปลาก็บ่หมด
พอหลังจากเพิ่นสร้างฝายแล้วนี่เริ่มเป็นปรากฏการณ์น้ำท่วมบ่คือแต่เก่า ธรรมดาถ้ำนี่น้ำสิท่วม3ปีก็เว้นเนาะแล้ง3ท่วม3ประมาณนี้มันคือสิสลับกัน แต่พอหลังจากสร้างเขื่อนแล้วบัดนี้เฮ็ดหยังก็บ่มีหยังเหลือแล้วบัดนี้มันท่วมจับท่วมจับแล้วขึ้นอยู่3มื้อ อยู่บัก3เดือนนี่ก็รองแล้วบ่มีหยังเหลือ เฮ็ดจังไดน้ำท่วมถ้ำสิเป็นคืออดีต ถ้ำเนี่ยน้ำมันต้องท่วมบ่ท่วมบ่เป็นถ้ำ เพราะนั้นปรากฏการณ์น้ำท่วมซุมื้อมันเปลี่ยนรูปแบบไป เฮ็ดจังได๋สิมันท่วมก่อนแบบบ่ทันมีเขื่อนน่ะ มันสามารถจะมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ถ้ามีคณะมีกลไกมาซอยกันคุย ซอยกันศึกษาซอยกันขยับ พี่น้องผู้ในพื้นที่ก็ต้องมา ร่วมเป็นเจ้าของในฐานทรัพยากรนำกัน ถามว่าอีก10ปีข้างหน้าพี่น้องลุ่มน้ำชีสิพากันอยู่แบบใด เจอวิกฤตแน่ๆวิกฤตในการสิบ่มีอยู่มีกินน่ะชุมชนที่เคยบ่อึดอยู่อึดกินน่ะณมื้อนี้หาแนวสิกินบ่มีน่ะมันเป็นจังได มันเกิดมาจากอีหยัง เกิดมาจากการพัฒนาสายน้ำซึ่งบ่เคารพ ความเป็นสายน้ำนี่คือ ประเด็นใหญ่อีหลีเป็นรากเหง้าของปัญหา
ตอนนี้คนในลุ่มน้ำภาคอีสานอึดอยู่อึดกินค่ะคุณผู้ชมค่ะหาอยู่หากินยากนะคะเมื่อเขื่อนกลายเป็นโจทย์สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อวิถีคนลุ่มน้ำในภาคอีสานและยังแถมมีวาทกรรมความแห้งแล้งในภาคอีสานมักถูกอ้างถูกพูดถึงเพื่อดำเนินโครงการจัดการน้ำขนาดใหญ่ค่ะ